เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นเลยนะครับผมสำหรับตัวรถแมคโครรุ่นนี้นะครับผมสเกล1:14นะครับผมเป็นงานบูมยาวแบบนี้เลย งานตะกร้านี้นะครับผมสามารถตักดินตักทรายได้ ตัวงานปุ้งกีจะเป็นงานโลหะแบบนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญงานตะกร้านี้จะมีชุดหัวขุดเจาะไปด้วย เป็นชุดนี้เลยสามารถเปลี่ยนแทนตัวปุ้งกีนะครับผมใช้เป็นงานขุดเจาะได้ สามารถขุดเจาะแยกได้จริง สมจริงแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับงานตะกร้านี้ ตัวรถสามารถบังคับเดินหน้าถอยหลังหมุนซ้ายหมุนขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผมช่องสัญญาณแยกระหว่างซ้ายกับขวา ไปพร้อมกับรีโมทนะครับผมฟังก์ชันการทำงานแยกทุกส่วนได้สมจริงแบบนี้เลย หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมเดินหน้าถอยหลังได้แบบนี้เลย สามารถขยับได้ทุกส่วนนะครับผมตัวอาร์มตัวบูมนะครับผมสามารถขยับได้จริง แบบนี้ กดต่ำลงได้แบบนี้เลย ตัวล้อสามารถยกได้แบบนี้ น่าเล่นนะครับผมรถแมคโครบูมยาวสเกล1:14นะครับผมคันใหญ่มีเสียงมีไฟนะครับผมสามารถเปลี่ยนตัวหัวได้ด้วยสำหรับใครที่ชอบงานแมคโครสวยๆแบบนี้นะครับผมเล่นได้สะสมได้ตักดินตักทรายได้จริง ยังไงเดี๋ยวทิ้งพิกัดตะกร้าไว้ให้นะครับผมน่าเล่นสมจริงแน่นอน สนใจกดในตะกร้าได้เลยครับ